ภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
อืมไหลลงคอลึดๆเปื่อยไหล พุ่นนะ โอ้ย แขวบ่ดีก็จังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าต้องกินแบบต้มเปื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ พุ่นนะ โอ้ กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพบพบกับช่อง Saowanee in Sweden อีกแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้านำเสนอซอยจุอีกแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคน เจริญอาหารอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้ะทุกคนจ๋ามื้อนี้แจ่ว ถ้วยแจ่วเป็นแปลกๆนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าก็ไปได้มาใหม่นะจ๊ะเนาะของเล่นใหม่จ้ะ นี่เลยนะจ๊ะเนาะแก้โตมื้อนั่นนะจ๊ะเนาะเหนียวโพดโพบักโมบักแตงกินบ่ได้นะจ๊ะเนาะ มื้อวานนี่สาวแล้วน่ะก็ต้มมืดมื้อนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ก็อีก สองสาม ชั่วโมงต้มอีกเฮาก็มาลองนะจ๊ะเนาะว่าสิเหนียวส่ำใดนะจ๊ะเนาะ <laughs> ผ้าอ้อมหรือว่าผ้าขี้ริ้วเฮานี่เองจ้ะทุกคนจ้ากันเนื้อสดๆอีกตามเคยนะจ๊ะเนาะ โอ้ยน้ำลายไหลมาเด้อจ้ะทุกคนจ้าสุหม่องสุบอนสุมุมสุแก่เลยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ามาอยากมาแสบกับสาวเรือหน่อยนะจ๊ะเนาะกับบ่มีตับอีกตามเคยนะจ๊ะเนาะบักไข่หลังกับบ่มีจ้ะทุกคนจ้า โอ้ย ยกจ้ะแอบพักกันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะเนาะทุกคนแล้วก็ มา เว้าอะไรแค่ห้าง จวดจาดฟาดบึ้มกับสาวเรือหน่อยเลยนะจ๊ะเนาะมา อ่า โอ้โห อืม อืมหัดบักนาวใส่ อืม เนื้อสดสด โอ้ยเนี่ย อืม โอเคจะทุกคนจากงานเขาเนอะจ๊ะเนาะถ้วยแก้วหน่อยไปแล้วก็คุยไปคุยมาเฮียจำเนอะจ๊ะเนาะ <laughs> เปลี่ยนถ้วยแล้วเนอะจ๊ะเนาะ มา ทุกคนจ้าซาเลยนะก็ขออนุญาตหั่นผ้าขี้ริ้วหรือผ้าอ้อมก่อนจ้ะทุกคน รู้สึกว่าที่พลอยเนาะจ๊ะเนาะถ้าบ่พลอยก็เฮ็ดจังใดได้เนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ามาหั่นจ้ะ อืมมาจ้ะทุกคนจ้าแซ่บแซ่บนัวนัว นี่ อืม อืม เปื่อยแล้ว อืม หั่นบางโพดมันเลยทุกคนจ๋าอืมแก่โตแล้วจ้ะเนาะงวดที่แล้วนั้นเหนียวหยาบทึ่งหยาบทึ่ง ติดคอเครื่องนึง ติดแขวอีกเครื่องนึง อืม เค็ม อืม อืม อืมเนาะ อืม เนื้อเขา แซ่บอีหลี อืม อืม แหลกบ่แหลกกะเตเขาโกโลดจ้ะทุกคนจ้ะ กับเคียงพันปีสาวแล้วหน่อย สุดยอด จำ อืม อืมต้นใหญ่เลย อืม อืมหอม โอ้สะใจจ้ะทุกคนจ๋าบัดนี้ต้มเปื่อยโพดพัว อืม อืมไหลลงคอลึดๆเปื่อยไหล พุ่นนะ โอ้ย แขวบ่ดีก็จังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าต้องกินแบบต้มเปื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ พุ่นนะ โอ้ โอ้ เป็นเส้น รุ่นนี้ รุ่นนี้ไม่ต้องหั่นจ้ะทุกคนจ้า อืม ติดคอ แจ่วคน แซ่บ แซ่บสวย อืมเดี๋ยว อืม อืม ทุกคนจ๋า กราบขอบบุญและขอบคุณมากมายนะจ๊ะเนาะที่เข้ามารับชมและรับเบิ่งช่อง Saowanee in Sweden นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าอิ่มแล้วแล้วก็พูดโพ้พร้อมนะจ๊ะเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าอิ่ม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 กินข้าวหลายโพดนะจ๊ะเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าอีกคือเก่าจ้ะทุกคนจ๋ากราบขอบบุญและขอบคุณมากมากมากมายเสียเหลือเกินนะเนาะนะจ๊ะเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งจ้าทุกคนจ๋าไปแล้วนะจ๊ะเนาะ สวัสดีนะจ๊ะเนาะบ๊ายบายจ้า